สวัสดีครับครูลูก Channel นะครับ
กิ่งใหญ่มากเลย
วันนี้มานากับแม่ มาพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่พ่นครั้งที่แล้วยังไม่เสร็จ ครั้งที่แล้วพ่นไปได้แค่ ห้าไร่ เมื่อคืนฝนตกนะครับทำให้แปลงนาเนี่ยค่อนข้างจะแฉะแล้วก็ การเดินจะยากครับ มาดูวิธีใส่บูทให้เราเดินง่ายถุงเท้ายาว ใส่ให้คลุม กางเกงวอร์มขึ้นมาเลย มีแถบกันลื่นด้วยนะเป็นถุงเท้ากันลื่นถุงเท้าฟุตบอลนะ ถุงเท้าจำเป็นมากครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่บูทเนี่ย เหงื่อจะออกเท้า แล้วเวลาเดินมันจะลื่นครับจะเดินยากมาก จำเป็นต้องมีถุงเท้าช่วยซับเหงื่อเรา เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ถ้าเราใส่บูทเดินในโคลนเนี่ยจะเดินยากมากครับ การดึงขาขึ้นมาเนี่ยจะดึงยากเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยครับ นี่คือเชือก อันนี้เป็นเชือกที่ก้อนฟางนะครับ มัดยังไงครับมัด มัดให้รองเท้าอยู่กับเท้าเราครับเราจะได้ชักขาจากโคลนง่ายนะ เหมือนปิดฝาถังไม่สนิท เปียกเลยทีนี้ กลิ่นไม่ต้องพูดถึง อากาศร้อนมากครับ ชาวนามือใหม่ทั้งหลายอย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเด็ดขาดครับ จะช็อกเอาง่ายๆเสียชีวิตกันเยอะครับ อากาศร้อนอย่างนี้เสี่ยงต่อ อาการฮีทสโตรกมากครับ ห้าม ปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเด็ดขาด นะครับก็แนะนำสำหรับชาชาวนามือใหม่นะครับ ต้องมีรองเท้าบูทแหละนะครับก่อนจะใส่บูทก็ควรจะสวมถุงเท้านะครับเพื่อไม่ให้ เวลาเดินเราลื่นนะครับเวลาเดินเราจะเดินได้คล่องมากแล้วก็ใช้เชือกมัดนะครับมัดที่บูทกับกับข้อเท้าให้เข้ากันนะครับเวลาเราเดินในหลุมเดินในตมเนี่ยมันจะเดินสบายครับเดินอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเสื้อแขนยาวถุงมือแว่นกันแดดหมวกนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะที่สำคัญอย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเด็ดขาดนะครับอาการฮีทสโตรกอาจจะถามหาได้ ร้อนอย่างนี้นะครับเหงื่อไหลเป็นน้ำจริงๆนะครับรองเท้าบูทเนี่ยถ้าไม่เปียกน้ำก็เปียกเหงื่อนะครับก็ ระวังไว้ด้วยครับวันนี้พา เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาฉีดครั้งที่สองนะครับผมใช้อัตราส่วนที่เข้มข้นขึ้นนะครับ เพราะว่าไปพบข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจไว้วันหลังจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่า อาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้ศึกษา ได้ข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวกับแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวผมจะมาสรุปง่ายๆให้ ฟังนะครับ นะครับหากเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ หรือว่า ครับหากเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ขอกำลังหากเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ขอ ขออะไรดีวะ นะครับถ้าชอบ คลิปนี้นะครับหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่องครูลุก Channel ได้นะครับขอบคุณครับ